ชั้น 2นะครับ ให้นักเรียนและบุคลากรทุกท่านนะครับเคลื่อนย้ายนักเรียนมาบริเวณโดมได้ครับ
เร็วไปเรื่อย ไม่ผลักกันไม่ผลักนะไม่ผลักไม่ผลักกัน ไม่ผลักไม่ผลักเร็ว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  เร็ว
แจ้งไปยัง นักเรียนและบุคลากรทุกท่านนะครับขณะนี้ไฟไหม้บริเวณชั้น 2นะครับ ให้บุคลากรและนักเรียนทุกท่านนะครับอพยพไปบริเวณ
สิ่งแรกเราจะต้องตั้งสติก่อนแล้วต้องฟังว่าคุณครูเขาให้ทำอะไรนะครับวันนี้มันเป็นแค่การจำลองเห็นไหมไฟไหม้อยู่ แล้วทีนี้เมื่อไฟไหม้ คุณครูเขาก็จะรีบหยิบถังดับเพลิง นะครับเตรียมดู คุณครูหลงก็จะใช้ถังดับเพลิงในการพ่นนะครับเพื่อให้ไฟมันดับ โอเคไฟดับแล้วตอนนี้
รองเท้า ลูกไม่ต้องเลยนะคะ เอาแต่ตัวให้รอดซะก่อนไม่ต้องไปห่วงทรัพย์สินต่างๆ เข้าใจไหม นักเรียนคนไหนที่เคยขึ้นเครื่องบิน ใช่ไหมคะ ทิ้งเลยทุกอย่างไม่ต้องเอาอะไรไปเลยนะคะ ไปแต่ตัวไปที่บริเวณที่เขากำหนดให้ประตูมันจะมีประตูหนีไฟใช่ไหมคะเพิ่มเติมจากคุณครูเล็กอย่างหนึ่งเมื่อกี้เห็นไฟ